เลยน้ำจืดเหมยยังเป็นอยู่มันเดือยยดโขกอีกเนาะตายคือคป,ปีกับขาหนึ่งยังเป็นอยู่หุดมุนเล่นไล่เอาขอเป็น,หนแห้แฉ ตีอปีกับขาเร็วเป็นไงในป่ามันในหิมันอยู่เทียงไมาหาิมันมันเหนื่อยวลยเหนื่ยปโอ้ไหลเอาจนเมืงง่อยขาหากัก

เรนจอนกันมาพี่เยอๆมานน้นั่งหัดคงคนผุขนี่คนผุเยสิว่ายังเป็นคนผุอีกยังเป็นเผาคนดิสิบาบะแลนมาแต่พุน

เกิดขึาา้นขาวอ่ะจนหอดเพียงป้าบุ่รยไก่ตัวนี้เพราะว่าแข็งขาวไม่หลอเก็บให,หม่น้อมันมันมาเด้อมาเด้อไอเด้อ ต่างข่าวปุตุ